กราบสวัสดีมิตรแกนแฟนๆ ที่รอและรับฟังทุกท่านนะครับผม มื้อนี้พี่น้องก็ได้มาพบพ้อกับสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินคือเก่าคือเดิมนะครับผมอาจารย์ นี่มากับอาจารย์เตี้ยครับผม เตี้ยเป็นวันเสาร์บ่ได้ไปโรงเรียนนะครับ เขาก็จะมาซ้ำหมายเก่าหมายเดิมนะครับผม หมายไสวะติ หมายตัวที่อาจารย์มากับทีมงานอาจารย์เจมส์มื้อนั้นนะครับ เจมส์ขี้กระโปกดาก เจมส์ขี้กระตือกไล่นกผมหนีนะครับผม นกกำลังเข้ารวมเจ้ากองบินนะครับ มื้อนี้เราก็มากับเจ้ากองบินคือเก่านะครับผม นกกำลังเข้ารวมกัน ตกใจอาจารย์เจมส์มันบินออกมื้อนั้นนะครับผม มื้อนี้เราก็จะมาซ้ำนะครับ มาแก้มือนะครับผม ก็เอาเจ้ากองบินมาคือเก่านะครับผม ก็บ่รู้ว่าจะเห็นบ่ เสียงขันกอกๆ อยู่นี่ไปใช่บ่หั่น ไม้สวยๆ นะครับผม กับบรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับผม นกอยู่ไหน นกอยู่ไหน ป่าอยู่ไหน เอาใส่ดีวะ แถวนี้ก็ได้มั้ง มันได้สิฮ่มดีนี่ อิหยังขนนกหยัง
ขนนกเขา
มันเขายิงไปกินหรือเปล่าพี่น้อง ขนคือกองจุดฝุ่นเนี่ย เราจะเอาหนีนะครับผม จะแดดไล่ดากมา นี่นะ นี่นะครับผมอาจารย์ เอานี้เลย พี่น้องก็ต้องมาลุ้นนำกันนะครับผม ว่าจะหมานหรือบ่หมานนะครับผม กล้องก็คือบ่โฟกัส คือมืดอึบทรึบเลยฮะ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่นกนะครับผม เดี๋ยวมารอลุ้นนำกันนะครับผม บ่ได้พ้อกันหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย มาชมนำกัน ผมก็บ่ได้ต่อนกมาหลายมื้อแล้วคือกันนะครับผม มาลองเบิ่งมื้อนี้จะหมานหรือบ่หมานนะครับผม ไปกันเลยครับผม สรุปผลประกอบการหลักนี้นะครับผมอาจารย์ เงียบกริบ มีแต่นกต่อขันอากๆ นะครับผม นกป่าบ่มีมาขันใส่นกต่อจักโตเลยนะครับ แต่ว่าก็มีเสียงนกขันอยู่ครับ นกป่าก็ดี มันหักขันอยู่ไผอยู่มันนะครับ บ่มาหานกต่อนะครับผม เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ เอาหลักเดียวพอมื้อนี้ เราจะฟ้าวกลับไปส่งนกนะครับผม มื้อนี้ก็มีรายการส่งนกนะครับผม เดี๋ยวก็จะไปเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮาชมนำกันนะครับผม โอ้ ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ย้อนความคิดฮอดคิดถึงนะครับผม บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชมหลายมื้อแล้วนะครับ มื้อนี้เฮาทำท่าซื้อดอกมาต่อนกก็ดี ลักเดียวนะครับ ต่อลักเดียวก็สิกลับแล้วนะครับผม ให้พี่น้องชมบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศก็จะเป็นบ้านคำสะอาดแหละครับผม ตำบลยางใหญ่ อำเภอน้ำยืนนะครับผม บรรยากาศสวยๆ นะครับผม ไม้ดีๆ เหมาะๆ นะครับ นกก็หลายครับผม แต่ว่านกป่านี่มันบ่ห้าวบ่คึกนะครับ นกต่อขันขึ้นนี่เงียบกริบ บ่มีมาหาจักโตนะครับผม ตามหลักตามธรรมดาแล้วนกป่านี่มันจะตีตะไลหลายนะครับผม อยู่แถวนี้ นี่ป่าอยู่คานี่นะครับผม ก็คือว่าล่ะครับผม ว่าอาจารย์ นกมันก็เข้าฝูงไปเบิดแล้วนะครับผม คันว่าบ่มีก็บ่แม่นครับ มีครับ ทางมีมีแท้แน่นอน 100% นะครับผม นกมันหักบ่ห้าวบ่คึกนะครับผม บ่กล้าเข้ามาตีนกต่อนะครับผม หรือว่ามันก็เข้าคู่เข้าฝูง มันบ่สนใจนะครับผม บ่แม่นว่าบ่กล้าเข้าตีธรรมดานะครับผม แทบจะบ่สนใจเลยนะครับผม นกต่อขันขึ้น เฮาใส่จะนกคอนคอร์ดไปฟังทางพุ้นนะครับผม จัดไปแล้วแต้มหนึ่งนะครับผม เจ้าหนึ่งเทพ นั่น เสียงฮ้องแป๊ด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 นะ โอเคครับผม พี่น้อง เฮาจะเดินทางกลับแล้วนะครับผม ไปเตรียมกล่องเตรียมนกแล้วครับผม มื้อนี้มีรายการส่งนกอยู่สองตัวนะครับผม ตัวที่สามมันยังปิดบ่ทันได้นะครับผม อาจารย์มันก็โทรมาสอบถามอยู่นี่ประมาณ 3 อาทิตย์แล้วครับผม ยังบ่ทันได้ปิดนะครับผม ราคานกตัวนั้น 2,000 บาทนะครับผม 2,000 รวมส่งนะครับผม สอกันอยู่นี่อาทิตย์กว่าๆ แล้วครับผม ยังบ่ได้ซื้ออยู่ เงิดหลาย โอเคครับผม ถ้าเพิ่นปิดตัวนี้ไปก็น่าจะเป็นส่งสามตัวแล้วครับมื้อนี้ แต่ว่าที่แน่ๆ เนี่ย สองตัวนี่มีส่งแน่นอนนะครับผม โอเคครับผมอาจารย์ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับผม ไปกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิพาพี่พาน้องเราไปส่งนกนำกันนะครับผมอาจารย์ ไปกันเลยครับผม หิวข้าวแล้ว ครับผมอาจารย์ เราก็มาฮอดบ้านแล้วนะครับผม ตอนนี้กำลังจะแพ็คนกแล้วครับ สำหรับตัวแรกนี้นะครับ ตัวแรกจะไปโคราชนะครับผม ตัวนี้นะครับผม เป็นนกต่อจวดๆ จัดๆ อีกตัวนะครับผม ส่งไปให้อาจารย์ทางอำเภอชุมพวงนะครับผม ชุมพวงโคราชนะครับ เห็นเงาเจ้าของบ่ เห็นเงาเจ้าของคู่ นี่นะครับ ครับผม พวง เป็นนกต่อนะครับผม พร้อมรับประกันนะครับตัวนี้ ราชสีมาอยู่ไหน นครราชสีมา อ่ะ มาถูกไหม โอ้ ตกอย่างใหญ่เลยนะครับ
ตั้งแต่
จับมา เอาเลย จวดอีกตัวนะครับ นกต่อนะครับ พร้อมรับประกันนะครับผมอาจารย์ตัวนี้ อาจารย์โทรมาว่าอยากได้แบบจวดๆ จัดๆ นะครับผม แบบอัดนกป่าอย่างเดียวนะครับ แบบเฉลยบ่เกี่ยวนะครับผม ขอให้เล่นมันสะใจไปก่อนอาจารย์มันว่า เราก็เลยจัดตัวนี้ให้นะครับ ก็จัดนะครับ
ดูนะ
โอเคครับ สำหรับตัวต่อไปนะครับผม ไป ตัวต่อไปไปจังหวัดสิงห์บุรีนะครับผม จังหวัดหน้าวัดโคกรวมสิงห์บุรีนะครับ ไปตัวต่อไป เป็นตัวนี้นะครับผม สวยๆ อีกตัวนะครับผม เชื่องๆ นะครับผม เป็นนกต่อแล้วกันนะครับผม พร้อมรับประกันจวดๆ จวดๆ จัดๆ
เอายังไม่ตาย
จังหวัดสิงห์บุรี หน้าวัดโคกรวม อำเภอเมืองนะครับ ไป อีกตัวก็จะเป็นลูกนก 5 เดือนแหละครับผม ลูกนก 5 เดือนนี่ไปกรุงเทพฯ นะครับผม ลูกนก 5 เดือน มื้อนี้เฮาก็มีส่งอยู่สามตัวนะครับ
โอ้โห
นก 5 เดือน ตัวลูกนก 5 เดือนนี่ก็จะเป็นสองกุ๊กเต็มนะครับผม คู่อ่างนะครับ มีอ่างสามสี่คำนะครับ อ่างทุกยกนะครับ อ่างทุกยก อ่างทุกยกตัวนี้ ลูกนก 5 เดือน ไปไป สองกุกเต็ม คู่อ่างครับ ตัวนี้ไปกรุงเทพฯ นะครับ
โอ้ เจ็บไป
กรุงเทพฯ กรุงเทพฯ
ว่ามันบ่ได้เลี้ยง
รถเพิ่นก็มาถ่าแล้วนะครับ เป็นสอบแพ็คถุงเป่าไปนะครับผม รถเพิ่นมาถ่าแล้ว ไปตอนเขาชวาดินหานะครับ ก็เลยจักโตพี่น้อง ใส่ถิ่มไว้ป่าเลยเขาชวาเลย กลับมาจากไปส่งนกเขาจังสิไปยามเอานะ คันแล้วบ่กินก่อน อาหารไทยทุกกล่องมันจะทุกกล่อง
ยังกล่อง
โอเค โอเคครับ วันนี้ก็มีส่งอยู่สามกล่องนะครับผม สามกล่อง สามกล่อง
ลูกหน่อยด้วย
ไปกันครับผมพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปส่งนกนะครับผม ขึ้นจันเตี้ย ขึ้นเบาะข้างหลังแหละ ไปส่งนกนำกันนะครับ ฝากไปถึงอาจารย์ปลายทางรอรับได้เลยนะครับผม พรุ่งนี้ถึงแน่นอนครับ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ ประมาณมื้ออื่นตอนบ่ายนะครับผม อาจารย์รอรับสายจากทางรถเขาได้เลยนะครับผม สำหรับอาจารย์ทั้งสามท่านนี้นะครับผม อาจารย์ทางกรุงเทพฯ นะครับผม เป็นลูกนก 5 เดือนนะครับ สองกุกคู่อ่าง แล้วก็อาจารย์ทางนครราชสีมานะครับผม จะเป็นนกต่อนะครับผม กับอาจารย์ทางจังหวัดสิงห์บุรีนะครับผม อำเภอเมืองนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปเดินทางนำกันนะครับผม จวดๆ ครับผม อาจารย์เฮาก็ได้เดินทางออกจากบ้านมาแล้วนะครับผม มาถึงร้านน้ำปั่น ให้ลงให้อาจารย์เตี้ยไปสั่งน้ำปั่นไว้ หลังจากที่เฮาส่งนกแล้ว <laughs> ก็จะกลับมาเอาน้ำปั่นนะครับผม เดี๋ยวก็รออาจารย์เตี้ยแป๊บหนึ่งนะครับ ก็โดยความคิดฮอดคิดถึงนะครับผมอาจารย์ บ่ได้พ้อกันหลายมื้อเลยนะครับผม สำหรับสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินเฮานี่ ก็บ่ได้ออกหมายต่อนกจักเทื่อนะครับผมอาจารย์ นกอยู่บ้านที่เป็นนกต่อนี่หลายๆ ตัวเฮาก็เอาเข้ากรงผสมไปเบิดแล้วนะครับผม ก็ยังเหลือแต่เจ้ากองบินแหละครับผม ก็ยังอีกอยู่สองตัวนะครับผม ที่เฮายังบ่ทันเอาเข้าผสม คือเจ้ากองบินกับอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนั้นยังบ่มีชื่อนะครับผม ถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจนกต่อก็โทรกิ่งกลางกระแลบแก๊บกันเข้ามาได้นะครับผม บ่แพงนะครับตัวนี้ พร้อมรับประกันเหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่าราคาบ่แพงนะครับผม จะเป็นสำเนียงป่านะครับ แบบว่ามันจะบ่อัดนกป่าแฮงนะครับผม จะเป็นนกไปเรื่อยๆ นะครับผม สายคลาสสิกนะครับผม ถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจก็โทรกิ่งกลางกระแลบแก๊บกันเข้ามาได้นะครับผม หรือว่าจะเป็นคลื่นนะครับผม คลื่นหมาน คลื่นมันหมานคมๆ คลื่นสายเซิงเฮาก็ยังมีแบ่งคือเก่าคือเดิมนะครับผม 15 หลัก 200 บาทนะครับผม ถ้าอาจารย์ท่านใดสั่งมาสองชุดนี่เฮาจะส่งให้ฟรีนะครับผม ถ้าชุดเดียวนี่ทางเฮาจะขออนุญาตมีค่าส่ง 30 บาทนะครับผม สำหรับคลื่นมันหมานนะครับผม ถ้าหนึ่งชุดนี่ก็จะเป็น 230 บาทรวมส่งแหละครับ ถ้าอาจารย์สั่งสองชุดขึ้นไปเฮาจะบ่คิดค่าส่งนะครับผม จะมีคิด ถ้าสองชุดนี่ก็จะเป็น 400 รวมส่งแหละครับผมอาจารย์ ถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจก็โทรกิ่งกลางกระแลบแก๊บกันเข้ามาได้นะครับผม ที่เบอร์ 0968642636 นะครับผม สายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินคือเก่าคือเดิมนะครับผมอาจารย์ ไปเดินทางกันต่อนะครับผมอาจารย์ รถเดินทางมาถึงแล้วครับผม ไปเลยจารย์เตี้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ จารย์เตี้ยเอาขนลงไปให้นะครับ โอ้ แดดฮ้อนคักผมอาจารย์ แดดร้อนๆ ร้อนระอุนะครับผม รถเดชานะครับผม มาถึงแล้ว ผู้เสียงไก่ขันเสี่ยวพี่น้อง มีรถ นี่นะครับ รถมีก็เป็นเบอร์เพิ่นนะครับผม อาจารย์ท่านใดในเขตเมืองจังหวัดอุบลเฮาอยากใช้บริการก็โทรได้นะครับผม
อันนี้ไม่ใช่เบอร์
บ่แม่นบ่
อันนี้เบอร์ตู้ทึบ
โอ้ย
โอ้
โทษ
จริงเลย
ใส่สันมีเบอร์อยู่วะ
มีแต่เบอร์ข้างกล่อง เบอร์กล่องไก่อะ
ขอดูเบอร์หน่อย ขอดูเบอร์หน่อย เผื่อมีอาจารย์แถวนี้เพิ่นต้องการส่งนะครับ นี่นะครับผม จะเป็นเบอร์เพิ่นนะครับผม เดชานะครับผม โอเคครับผม ส่งไก่ ส่งนก ส่งหมา ส่งแมวได้เบิดเลยครับผม นกกะรับ ไก่กะรับนะครับ หมา แมว กระต่ายนะครับผม หนูก็มีนะครับผม ได้ทุกอย่างครับ
หนูอยู่หน้ารถ
เอาไว้ก่อน เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งในรถเพิ่นนะครับ มีหยังเนี่ย
แท็กซี่
เจ๊ละตัวมันหนูนะครับผม เห็นแต่ฮังมันนะครับ มีแต่รังหนูอยู่ข้างในครับ มันแนมบ่เห็นนะครับผม หนูอิหยังล่ะ หนูแคตตี้ โอ้ ชื่อหนูก็ได้ โอเคครับผม โอเคครับ เดี๋ยวส่งนกเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางกลับแล้วครับผมอาจารย์ เดี๋ยวค่อยไปเว้าจาจ้าจุยๆ กันในรถอีกทีนะครับผม ไปกันครับ เดินทางกลับกันครับผม ครับผม ส่งนกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปลายทางรอรับได้เลยนะครับผม พรุ่งนี้ตอนบ่ายๆ เย็นๆ นะครับผม สำหรับอาจารย์ทั้งสามท่านนี่ครับ รอรับสายจากทางรถเพิ่นได้เลยนะครับผม ก็ขอขอบคุณอาจารย์ทุกๆ ท่านนะครับผมที่ใช้บริการนะครับผม นกออกจากค่ายสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินของเฮานี่นะครับผม บ่ว่าจะเป็นลูกนก หรือว่าจะเป็นนกฝึกนกต่อนะครับ หรือว่าจะเป็นนกตัวเมียนะครับผม หรือว่าจะเป็นคลื่นนะครับผม ก็ขอขอบคุณหลายๆ นะครับผม ไป ณ โอกาสนี้อีกทีนะครับผม ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับผม เดี๋ยวกะลูกนกเขาก็เริ่มทยอยออกมาแล้วนะครับผม ถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจลูกนกก็โทรกิ่งกลางกระแลบแก็บกันเข้ามาได้นะครับผม บ่แพงหรอกครับผมอาจารย์ 2,000 รวมส่งนะครับผม ลูกนก 1 เดือนนะครับผม 2,000 รวมส่งนะครับผม ขายบ่แพงหรอกครับผมอาจารย์ กว่าเฮาจะ อันนี้ไปเลี้ยงให้มันใหญ่แล้ว กว่าจะไปฝึก กว่าจะเป็นต่อนะครับผม บ่แม่นง่ายๆ นะครับผม ผมก็เลยมีความคิดว่าเฮาก็จะขายให้ ขายในราคาเกษตรกรนะครับผมอาจารย์ ขายบ่แพงดอก สำหรับค่ายอื่นเพิ่นขายก็ให้เพิ่นขายไปก็มันก็แล้วแต่สิทธิส่วนบุคคลนะครับผม ที่เจ้าของนกเฮาพอใจจะขายส่ำใดก็ขายไปนะครับผม ส่วนทางเฮานี่เฮาพอใจจะขายส่ำนี้นะครับผม 2,000 รวมส่งนะครับผม ลูกนก 1 เดือนนะครับผม ถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจก็จั่งโทรกิ่งกลางกระแลบแก็บกันเข้ามานะครับผม สำหรับลูกนกนะครับผม โอเคครับผม สายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินก็สิบ่มีหยังหลายดอก ก็สิขอลาพี่ลาน้องไป ณ โอกาสนี้นะครับผม ก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ไปครับ ใครสนใจอันไหนก็โทรเข้ามากิ่งกลางกระแลบแก็บเข้ามาคุยได้เด้อครับผม บ๊ายบาย